สวัสดีครับทุกคนครับ ทุกคนทราบกันล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยแพ็ค Iconic Moment ของ Inter Milan จะมาให้เราได้เปิดกันนะครับ แต่ว่าพิเศษกว่ารอบอื่นๆที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ารอบนี้มี Iconic ถึง 4 คนครับ หมายความว่าโอกาสที่เราจะได้ Iconic เนี่ยน่าจะมากขึ้นกว่ารอบก่อนหน้านี้ที่มีเพียงแค่ 3 คนนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะฮะ ก็จะมีอาเดโนนะครับ เอสติบัน คัมเบียโซ ฮาเวียเซนตินะครับ แล้วก็คริสเตียนชิวูนะครับผมเป็น 4 ตำนานนักเตะของ Inter Milan นะครับ วันนี้ผมได้รับโจทย์จากน้องจิรายุนะฮะ มาให้เปิดแพ็ค Iconic ของ Inter Milan ครับ เป้าหมายหลักคืออาเดียโนครับท่านผู้ชม มาครั้งแรกครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคนจะได้โอกาสเปิดฟรี ID ละ 3 ครั้งนะฮะเนี่ย3ครั้งแรกเนี่ยเราเปิดฟรีก่อนนะครับ ตอนนี้มีทองอยู่ 2,700 ทองนะครับ งบก็คือ 2,000 ทองนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับอาเดโนแต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดฟรีกันก่อนนะครับ 3 ครั้ง โอ้โห ไปบราซิล ของฟรีมันคง <laughs> rate น้อยหรือเปล่า ไม่รู้ครับ ใครอาจจะเปิดของฟรีแล้วได้ก็ได้ครับ ไม่แน่ฮะ ของฟรีครั้งที่ 3 ครับ ยังไม่ไปอิตาลีเลยฮะ เดี๋ยวต้องรอมันลุ้นไปอิตาลีก่อน นั่นไง ไปบราซิลหมดเลยครับ นักเตะรอบนี้เป็นนักเตะที่เล่นในลีกบราซิลเนี่ยเยอะเลยนะฮะ มันก็เลยไปบราซิลค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่เราก็ยังดีที่ถ้าเกิดมันวิ่งไปอิตาลีเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่จะได้ไอคอนเนี่ยก็คงเยอะนะฮะท่านผู้ชม มาตอนนี้เริ่มเสียตังค์ละ3ฟรีไม่ได้อะไรเลยครับ เสียตังค์ครั้งที่1ครับ เสียทองครั้งที่1ครับ ชวดครับไปกาลาตาสลายครับ ครั้งที่2ไปเรื่อยๆนะฮะ ต้องรอให้มันไปอิตาลีไปอิตาลีแบบนี้ แล้วมันก็จะมีโอกาสได้ไอคอนสูงครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ไอคอนนะ เป็น base player นะครับ แต่ว่าเป็นตัวของ Inter Milan เยอะเลยนะ ถ้าใครจะทำ full team มิลานก็แนะนำเลยครับ รอบนี้จัดไปฮะ มีนักเตะของ Inter Milan เยอะเลยฮะ <coughs> มา น้องจิรายุบอกว่าเปิดไปจนกว่าจะได้อาเดโนถ้าไม่ได้ก็หยุด แต่ว่าอย่าให้เกิน 2,000 ครับ ตอนนี้หมดไปแล้ว 3 รอบครับ ก่อนอื่นต้องลุ้นไปอิตาลีก่อน รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ ไปอิตาลีแบบนี้แหละ สวยงาม เฮ้ย มาแล้ว โอ้ยเท้าซ้ายครับ แต่ว่าเป็นเท้าซ้ายครับ แต่ว่าเป็นคัมเบียโซครับ เพราะว่าอาเดโนจะผิวสีเข้มๆกว่านี้นิดนึงนะฮะ โอ้โห ตกใจเลยเป็นเท้าซ้าย นึกว่าจะจบเลยฮะ ถ้าอาเดโนออกนี่คือจบเลยนะ น้องบอกอยากได้อาเดโนคนเดียวนะครับ โอ้โห มือทองหรือเปล่าครับ มือทองหรือเปล่าได้มา1ตัวแล้วโล่งใจแล้วได้มา1ตัวแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ black out นะ black out คือไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้ iconic เลยนะ เอ้ยไปอิตาลีแบบนี้ ไปอีกไปอีกฮึบ <laughs> ลาซิโอ ไปอิตาลีบ่อยๆแบบนี้แหละดีครับชอบ อิโมบิเล่ หมดไปแล้ว500ทองครับได้มา1ตัวถือว่าดีนะถือว่าดีนะสำหรับผมถือว่าดีนะฮะ ทองที่600ครับแต่ว่าเป็นรอบที่9เพราะว่าของฟรี3รอบ อ้าว ชวดครับแบบนี้ไม่ไปอิตาลีก็ชวดครับ มาไปต่อ เรื่อยๆครับ ถ้าจำไม่ผิดผมเคยเปิดเนาะเปิด แพ็ค iconic ของแมนยูให้น้องจิรายุด้วยนะเราได้กิกส์กับเบ็คแฮมไปนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะช่วงนั้นมือทองแต่ว่าไม่รู้วันนี้มือทองหรือเปล่านะฮะเพิ่งได้มาตัวเดียวนะฮะ ลูก้าโยวิส รอบที่ทองที่800ครับ ไปอิตาลีหน่อย อิตาลีแบบนี้แหละ ไปเมืองมิลานไปอินเตอร์ครับไปอินเตอร์ไปมิลานไปอินเตอร์แต่ว่าเป็น base player ได้สัก2ตัวนี่ผมว่าคุ้มเลยนะ กับงบ 2,000 ทองเนี่ยผมว่าแบบไหนอะ แบบไหนที่ไม่เกลือผมว่าได้2ตัวก็โอเคแล้วนะจาก 2,000 น่ะแต่บางคนก็เปิดไป 4-5,000 เนี่ยยังไม่ได้เลยนะบางคนหมดไป 7-8,000 ทองยังไม่ได้เลยอะ มันก็แล้วแต่ดวงเนาะบางคนก็เปิดแบบว่า200 100แรกก็ได้เลยเนี่ยแล้วแต่ดวงไงแต่ผมว่าค่าเฉลี่ยนะ 2,000 ทองเนี่ยได้สักตัว2ตัวก็ยังดีแล้วนะ ไปอิตาลีแบบนี้นั่นไงนั่นไง ได้ตัวที่2มาแล้วครับ ฮาเวียร์เซนติ ได้ไม่ซ้ำก็ถือว่าดีแล้วครับ โอเคผมว่าตอนนี้ 2,000 ทองได้มา2ตัวผมว่าเท่าทุนเลยนะ เท่าทุนเลยนะสำหรับผมนะความคิดผมนะผมว่าเท่าทุนแล้วตอนเนี้ย 2,000 ทองได้มา2ตัวผมว่าเท่าทุนแล้วก็ที่เหลือเป็นกำไรแล้วล่ะ น้องบอกว่าให้เปิด 2,000 นะฮะตอนนี้เรามีโอกาสอีกประมาณเป็นพันน่ะ โอกาสประมาณอีก10รอบอ่ะ เพราะว่าเราเริ่มต้นที่ 2,700 ทองใช่ไหม เราเริ่มต้นที่ 2,700 ทองนะเพราะฉะนั้นถ้า20รอบก็คือ ทองจะต้องเหลืออยู่ที่700นะฮะทองจะต้องเหลืออยู่ที่700นะตอนนี้เราได้มา3ตัวแล้วครับ <coughs> เฮ้ยได้มา2ตัวแล้วถือว่าเท่าทุนแล้ว ความคิดผมนะเกณฑ์ผมนะ ผมว่า 1,000 ทองสัก1ตัวถือว่าเท่าทุนแล้ว ตอนนี้ 2,000 ทองได้มา2ตัวถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่บางที 2,000 ทองได้มาตัวหนึ่งผมว่าโอเคแล้วนะดีกว่าไม่ได้เลยอ่ะ ดีกว่าไม่ได้เลยนะ เพราะอย่างที่บอกกับบางคนก็หมดไปเยอะเหมือนกันแล้วไม่ได้เลยเนี่ย แต่หลังจากที่บ่นไปบ่นมาเนี่ยไม่ไปอิตาลีเลยครับ <laughs> ทองก็ลดลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้เหลือ 1,400 นะหมายความว่าเปิดได้อีก7รอบนะฮะ ได้7รอบนะ ถ้า7รอบไม่ได้อาเดโนก็คือจบนะฮะก็คือจบนะน้องบอกหยุดแค่ 2,000 ทองนะครับ ตามไหนตามนั้นฮะ ตอนนี้ถือว่ากำไรแล้วเอ้ยไม่ใช่สิ เท่าทุนแล้วเท่าทุนแล้วที่เหลือคือกำไรอ้าวไปอินเตอร์แต่ว่า ไม่มาครับ iconic ไม่มา เดียโก้โกดิน ยังครับยังมีโอกาสถือว่าเปิดแบบสบายๆแล้วเพราะว่าได้มา2ตัวแล้ว แต่อย่างที่บอกอะเป้าหมายหลักของน้องก็คืออาเดโนไงตอนนี้อาเดโนยังไม่มานะฮะ จะดีมากถ้าอาเดโนมาให้น้องอีกสักคนหนึ่งนะ ยังเงียบยังเงียบ เหลือ 1,200 ทองนะครับก็เหลืออีก500 ทอง5รอบนะ5รอบนะ ถ้า5รอบนี้ไม่ได้ก็คือตามงบที่ตั้งไว้ 2,000 ทองนะครับก็อดไป ไปสกอตแลนด์ครับ เซลติก กลาสโกเซลติก ไปอิตาลีหน่อยครับไปอิตาลีหน่อยอย่างน้อย ไปอิตาลีให้ได้ลุ้นหน่อยฮะ อย่าไปที่อื่นเลย ไปอิตาลีแบบนี้ ไปแล้วไปมิลาน ไปมิลานจริงๆครับไปอินเตอร์มิลานจริงๆนะฮะแต่ว่า ไป <laughs> อิตาลียังครับ โอลิมปิกสเตเดียมเอาไม่ใช่สิอันนั้นมันสนามของโรมเนาะสนามของโรม่า ไปบราซิลอีกแล้ว ฟลาเมงโก ทำไปทำมาตอนนี้เหลือ200ครับ เหลือ2ครั้งครับถ้า2ครั้งไม่ได้คือจบฮะ จบนะฮะ อาเดโนมาให้หน่อย ไปอังกฤษ อ้าวอาเดียนครับ ใครเปิดได้อาเดียน featured player ของลิเวอร์พูลมากนะฮะ โหดหรือเปล่าไม่รู้ครับผมยังไม่ได้รีวิวไปเลย เป็นบอลดำนะ feature จบเลยครับท่านผู้ชมนี่คือรอบสุดท้ายนะฮะ ไปบราซิลซะงั้นครับตอนนี้เหลือ700ทองครับคือตามงบเนาะก็จาก 2,700 เหลือ700ทองนะครับนั่นหมายความว่าเราเปิดไปแล้ว 2,000 ทองนะครับผมได้มา2ตัว เดี๋ยวมาดูสรุปกันนิดนึงนะฮะนี่คือที่เปิดได้นะครับ ก็ถือว่าค่าๆกันไปนะฮะมี iconic ได้2คนนะฮะ ฮาเวียเซเนติกับเอสติบันคัมบิอาโซนะครับ น้องอยากได้อาเดโนมากนะฮะยังเปิดไม่เจออาเดโนนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมถามน้องว่าตอนนี้หมด 2,000 ทองแล้ว อาเดโนยังไม่มาครับน้องบอกว่า จัดไปครับ จัดต่อครับ ตามนั้นครับท่านผู้ชม เหลือ700ทองก็จัดต่อครับจัดต่อ เพราะว่าอาเดโนยังไม่มาไงน้องอยากได้อาเดโนนะ ขอให้มาทีเถอะครับทุกคนก็อยากได้อาเดโนแหละโอ้โหหมุนแบบหมุนไปอาร์เจนตินาครับ โบคาจูเนียร์ แต่ว่าโอกาสมันน้อยนิดครับ เปิดไป 2,000 ยังไม่ได้อาเดโนตอนนี้เหลือ 700 ถ้าอาเดโนมานี่จะ โอ้โห จะเป็นอะไรที่โชคดีมากอะ คิดว่านะ หรือว่าคริสเตียนชิวูก็ยังไม่ออกนะ อิตาลีแบบนี้ แบบนี้แหละ เฮ้ย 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 เฮ้ยอาเดโนเท้าซ้าย เฮ้ย โอ้โห เปิดอีกแค่2ครั้งครับ โอ้โหอาเดโนสุดยอด <laughs> มือทองจริงครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่เปิดแบบไม่ได้มีความหวังอะไรเลยนะ โอ้โห 700 ทองสุดท้ายคือจบเลยครับ แบบนี้จบเลยพอเลยครับ เพราะน้องอยากได้อาเดโนนะ เหลือติดค้างไว้ให้ 550 ทองครับ จบ โอ้โห มือทองจริง เป็นไงล่ะ พอครับ พอแล้ว เอาทองไว้เปิด Featured Player บ้างนะฮะ เอาทองไว้เปิด feature วันจันทร์บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูสรุปกันนิดนึง โอ้โห เปิดแบบไม่ได้คาดหวังอะไรนะ นี่ครับ โอ้โห feature เพียบเลยฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมเปิดเบคแฮมกับ แดนกิกส์ไว้ด้วยนะฮะ นี่ครับได้มาอาเดโนนะครับ สรุปวันนี้นะฮะ หมดไป 2,200 ทองได้ iconic มา 3 ตัวครับ สุดยอดครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครคิดว่าผมมือทองกดไลค์ให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ